บอกไปมึงบ่ได้กินดอกอีห่ามึง
ออกว่าอันนี้
เนี่ยมึงสิเฮ็ดแต่ไรจะซะ
มันเหลือก็คือ ออก
ออกอด โอ้ยอีหีแม่มึงโดเอ้ยอีห่ามึงฝั่งไหน
นี่เอาเบื้องนี่แค่นี้ เออ โอ้ย บ่ได้พอกินดอก โอ้ได้อยู่
พอกินอยู่
บ่เอาเด้อปลานี้
เนื้อเฟื่ออะไรซ้ำนี่ อะไรนี่ตัวนี้ป้าพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ดิ
โอ้
ปลาป่าเคย นี่ตัวน้อยตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ปีนท่าเกลือเนาะ
นี่ตัวนี้นี่ชื่อสีแสบเนาะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยถือกับปะจ๊ะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวนี้อ่ะ โลโล
อู้ ปลานี้มานี่
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้สบาย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ตอนเพลตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวบ่มีแนวกิน ก็เลยว่าชวนบ๊อบบี้ชวนทีมงานว่าตึกแหเอาปลาอยู่หนองเฮาเนาะหนองหลังบ้านเฮา มาปิ้งกินเพลก่อนพี่น้อง สาวบ๊อบบี้กำลังสิตะอ่าสิดังไฟ
สบายดีนะพี่น้อง
ดังไฟปิ้งปลาพี่น้องปิ้ง
เห็นแต่บ้านตะปีบ้านนี่แม่
ปิ้งปลาตำหมักถั่วแซ่บแซ่บเลย
ตำบักหุ่งแซ่บ
เดี๋ยวเอาอันนั้นไปหว่านก่อน เออ สิหว่านแหเอาปลาเด้พี่น้อง แม่ อีพ่อแล้วตึกอยู่ไสแต่ละเทื่อ
ตึกใช้ก็ได้
ตึกไสก็ได้บ่ ใช้หัวอาหารอยู่ไส
ใช่
โลเอาหัวอาหารมาโล
เออเอาปลาหามากิน ตอบได้กับแม่
บรรยากาศยามเพลเนาะพี่น้องเริ่มร้อนละ หนาว สามสี่ มื้อพี่น้องเอ้ย จักฟังเบิ่งตอนแรก เห็นบ่ สายป่านสวัสดี
สบายดีป่ะลูก
โอ้ น่าฮักมากใส่ชุดสเวตเตอร์อีกแล้วฮะ
ดูมันจะดีปลาลูกนะฮะ
สวัสดีป่าลุง
โอ้
นี่น้องโอ๊ต <laughs>
ย สบายดีนะพี่น้องใช่แฮ
ไปเอาไปวาน แหอยู่อยู่นอกพุ่นละ แล้วว่าสุกสิเป็นคนวานแหเอาเนาะ
บ่กูบ้านคนบ้าน
บ่อีโดพอดีมันอันนี้
บ่ บ่บ่
เขาขี่นี่
บ่
เอามึงวานอยู่บ่อนนี่บ่อนโฮมกกซ้ำสานี่ซะ
ได้แหละแฮฮะ
มันสิบ่ตื่นบ่อีโดผู้แหอยู่ก็บ่ฮู้ผู้
กูเขาผมนะคะ
เอามึงคือบ่วานให้มันมากิน
เอาบ้านนะ
เด้ๆๆนี่เห็นบ่ปลาที่เราเลี้ยงก็สิเป็นปลาอั่นปลาปากเนาะกับปลานิลปลาปากนี่ฝั่งไทยเพิ่นเม้นมาบอกเราตอนนั้นเพิ่นว่าเอิ้นปลาตะเพียนเนาะ
เอาแกงแกงต้องแกงต้อง
โอ้ยโดเอ้ยมันสิได้จักโตมึงเฮ็ดฮะ
เอาลงได้ได้ดอก
แน่มันบ่มาสำโล
มาทันมา
อินดี้อินดี้นี่แม่อินดี้
เด้ฮิ
รับจกงานเลย
ว ฮิ วออกจากเรา
อินดี้ออกปลามันสิตื่นจ้ะ
อยู่ไว้ ออกจากสู้รับถึงไหน
โอเค
มันบ่ได้กินดอกโลมึงเฮ็ดนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไรวะ
เอออย่าปากอย่าปากเอาไว้เอาไว้
ยับออกใช้ปาน
หืม
ยับออก
โอ้ยบอกไปมึงบ่ได้กินดอกอีห่ามึง
ออกบอกอันนี้
เนี่ยมึงสิเฮ็ดแต่ไรจะซะ
มันเดือดก็คือออก
ออกอ้นโอ้ยอีหีแม่มึงโดเอ้ยอีห่ามึงมึงเห็นแนวอะไรเนี่ยนี่หนีหนีมันสิบ่ได้กินเอาขึ้นมาอู้ยสร้างมึงอย่าเข็ด
ตัวเดียวกับบ่มีเลย
มันสิมีจะไดถือมาพี่มันไปเบิดแล้วป่าน่ะบ่ต้องมาเด้อสายป่าน้องอ้นอยู่หั่นเด้อ
มันแดด
ปลามันสิตื่นอยู่หั่นละอยู่หั่นแหละบ่ต้องมาอ้น
อยู่หันนะอ้นคุณไปอยู่กับสายป่านไปกับย่างมัน
น้องอ้นบอกว่าฟังเด้อน้องอ้นนี่มื้อนี้อยากกินข้าวบ้านอยู่นี่เนาะโลเนาะ
ไปเอาเนี่ยสายป่านนะสายป่านเอากระคุ
เออโคมาใส่กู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 ใส่โลมันคือบ่มาอะใส่เนี่ยพอแล้วอ้นโอ้ยหมออดนี่เนี่ย
โดย โดย ไม่ได้สแตก
มันสิได้กินอยู่บ่
เอาสุ
เดี๋ยวจักหน่อยเนาะพี่น้องเราเลาะปลาก่อนสิเป็นตาได้กินห้องครับเบิดบ้านเบิดเมืองเอาถือให้กูนี่หึอืมปลามันเริ่มมา
เด้อเมื่อกี้
ซื้อมาหาสิแตกบ่เด็กน้อยตัวนี้นี่พี่น้องเฮาสิหว่านเอาแล้วเนาะเด้มันเริ่มมาแล้วโดไปสิคือมึงกูว่ามันสิหว่านเป็นจุ้มลงอีห่ามึงเอ้ยเสียแผนกูเบิดพวกเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
ไปเอาคู่ไปสายป่านไป
สายปานคือบ่เอาโขมาไปเอาโขมาไปสายปาน
ไปเอาคู่ไปเอาคู่
ไปเอาโขมาให้บ่าวหน่อยไปว้าที่โตพี่น้องเฮาสิได้ปีกแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอาแต่ปลาปาก
ซาโดนะเพิ่นเฮ็ดเสียแผนเฮาตอนนั้นโอ้ยสิโตใหญ่เนาะโลเนาะเดี๋ยวถามมาถามมาหางแหรอก่อน
เอา ไปสายป่านไปเอาคู่ให้สาวไป
สายปานไปเอาโขมาให้บ่าวไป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 
ไปไปไป
ไปไป
ไปเหยียบน้ำ
ไป บ่เหยียบหรอกบ่เหยียบหรอก
บ่เหยียบ
น้ำ
มีแต่พวกบ่ใส่เกลือ เอาไว้สุกเอาไว้นะ
แม่
ใจเย็นอีโด
แม่เขาเรียกว่าใช่เกิด
มันมาอย่าปากที่ละสู ปากอย่าปาก
เอามันสุกไว้ไว้แม่โอ้
โอ้ยอีโด
ย
ครับ
ใจเย็นที่อีหยัง
ลุก
อีหยัง แปลงมึงนี่
เอาไว้ไว้นะสุก
เดี๋ยวเดี๋ยว แปลงก่อนแปลงดีๆอีห่ามึงโด
มันไปบ่ได้มามึงมันกวนฮะ
อินดี้มันขึ้นมานี่จับมัน
โอ้ย
มันที่โดดได้ดิโดด โดไปจับมันไว้อยู่นี่
โอ้ย ไปเอาไว้ไว้ดิมึงก็ได้ มันบ่โดดดอก <coughs> มันบ่โดดดอกสุก โอ้ยบ่ได้กินดอก
โอ้ได้กินอยู่ดอกอีโด
มันไปบ่ได้
มันสิไปอยู่ไส ยังเต็มอยู่กำจัดหมากูบ่ได้
ไปไว้แน่เสียงเพลงพอเสียงเพลงทางน่ะเฮ้อพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกแค่เถิง ไม่ไหวได้อยู่ดอกสุก
เอาไหมเอาไหมโดอย่าพาเอา
โอ้ยมันไป
ใจเย็นๆโอ้ยมันบ่ไปผมมาลังมาลังมา
มันไป
ปลาเต็มหนองมันสิไปไส
มามาอะไร
ใจเย็นอินดี้อย่าพาออกกูหว่านก่อนจังออก มา
ไม่ไหวนี่ที่มันไปเลย
เฮ้ย เอาเบื้องไร
นี่เอาเบื้องนี่แถวนี่ เออ โอ้ย บ่ได้พอกินดอก โอ้
คือว่าสิได้พอกินอยู่บ่โล
บ่บ่ ปูมันไปขึ้นเบื้องนะพู ปูเป็ดก็พอเป็ด
กูว่ามันสิไข่กูมึงอยู่
บ่ได้พอโตดอก
ให้ว่าบ้านเฮแตกว่ะ
ไม่ใช่
มีเส้นบ่ แม่นบ่วะ
โอ้อยู่เทิงขวาพี่ตีนนั่นเด้อ โอ้ได้อยู่
พอกินอยู่
บ่เอาเด้ออันนี้นะ
เหลือเฟืออะไรซะมี ฮะไปเอาคู่มา
ไปปานเจ้าคุยสาวไป
ไปบ้านไปเอาคู่ เกือบบ่ใส่มึงแล่นไปเอาไปโดปัจจุบันนี้ที่หนึ่ง
เอา เอาทีมเอาเอาลงปลาอันน่ะปลาอะไรฮะ
เอามันเลิศเหรอนะ
ถึง
ไปเอาคู่นะโด
บ่ปลาเค็งเอาออกปลาอันนี้มันบ่แซ่บ
แซ่บคือกันเอาไปโดดอันหนึ่ง ไปเอาคู่มาตีอีโดยังวะ
เอาถือให้ไอ้ชุกเบิ่งค่ะ
ต้องถือก็ได้
ถือถือ เออเออ
ถ่ายหาเด้อ
เออถือแบบนี้เออถือถือ ถือให้เห็นไอ้ชุกในกล่องนี่ให้เห็นไอ้ชุกเด้อ
แล้วหวานให้กูหวานแบบเร่งรีบให้กูก็ได้
เด้อ เออให้เห็นไอ้ชุกเออจังซั่นแหละ
อย่าพากวนมาเด้อเบื้องนะเบื้องตรงเฮาหวานนะ เฮ้ยอ้นเก่งให้ถือก็เป็น พี่น้องเอ้ยได้อยู่ประมาณ ถึงบ่สิบโตถึงอยู่ติ นั่นเด้เนาะ มันอันนั้น
ได้
Bao souk บ้านแฮบ่บ่เก่ง แต่ว่าก็พอไหลอยู่ปลามันหลาย แต่ว่าคันไป <laughs> ไปหว่านอยู่เนาะคือสิบ่ไหลแล้วหว่านนั่น
เขาไปห่มไม่อุ่น
อืม
เล็กน้อยซุ่มนี่ก็ได้
โอ้อะไรบ๊อบบี้บ๊อบบี้ตัวใหญ่ สิบ่ได้กินซ้ำ
นี่นี่
เออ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 
นี่นี่นี่
อืม
เออ
เออ
ฮะ
คือ
เดี๋ยวไปเอาเบื้องตัวเฮาหว่านไว้เนาะ
มานานา
อืม
เบื้องนั้นมันน่าจะขึ้นอยู่ เพิ่มอีกจักสี่ห้าโต
นี่นี่ตี อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า เราก็คิดดู
อิ่มอยู่บ่บ๊อบซำนี่อิ่มแน่เนาะ
อืม
โอ้ยกินสองคนมันสิอิ่มจังได
อะไร
เอา
เนี่ย
กินสองคนแต่ว่าแห่งอิ่ม
ว่าอะ แม่สิกินผู้เดียวกินหมดเท่าใดคน
บ้า
ตัวนี้ดิ
เอ้า
เฮ้
จ้ะ
เอ้า
ตัวหน่อยละ เอ๊ะได้หลายตัวเติบเก็บหมักทั่วเลยโลโล
ไปไป
เดี๋ยว เอาก็ดิ
ไปเบื่อเนี่ย
ไปเบิ่งนะ
ผู้จุกผู้ปาดมันขึ้นผู้บุดบุดอยู่บ้านมึงก็บักหุ่งผู้
เออไปไป
ไป ไปปาน
แบบนี้ดีกูตีเห็นว่ากับมึงหนึ่งรีบกูโพด
ดียังคันบ่ดีมึงมึงแห้งบ่ได้สุก
กูระบาดแฮบ่แตก ได้
ผู้ผู้มันกินหัวอาหารอยู่ผู้
เอออีโดใจะเย็น อีอันนี้ กูสิหว่านให้มึงเบิ่ง นะ
ไปย่างสู้ เล็กน้อยซุ่มนี่ก็ได้ ไปป่าเด้อ พี่น้องมาไปสิเก็บบักถั่วผู้ ผู้ ย่างมาดู บ่ ย่างเองยังเป็น มา มาย่างมา
นี่ บ่ได้บัดนี้มันสิได้ปานใด เก็บบ่
ย่างมาสายปานพาน้องย่างมา
ย่างมาย่างมา โอ้ยแหขาดเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายย่างมา
โอ้คือสิโตใหญ่เฮ้ยตัว
นาง นางมาพี่สายปาน นางมาสิไปยืนจังไหนหมด
โอ้เนี่ย ไอ้สิเอิ้นเข้านะโอ้ย
อู้ย
เดี๋ยวจังไปเอาเขา
มันก็สั้นคนที่สูงมันสั้นชนะ
บ่ได้เพราะโตโล
โอ้ย
ห่ามึงกูบ้านมันแตกมัน มีแต่ปลาอันนั้นปลานี้มันไปไว้
ลองบ้านตามธรรมศาสตร์บางสุก เออบ้าน
เก็บแต่ว่าบักถั่วฮะ
บ้านไปเลยนะ
เก็บแต่ว่าบักถั่ว
เออ
มันไปเลยบ่
เออ
มันไปเลยมันสิได้บ่พี่น้องเอ้ย
มาพี่ บ่
โอ้ยย่างมาโลดย่างมาโลด หืม
คือหมูมีอด โดย ย่างมาก่อน อยู่หันแดดสู้ยืนตากแดดอยู่หันแดด
เอาบอลไหนโดด
สายปานกับผ้าน้องย่างมา
เอาบอลไหนโดด
น้องว่านกลางเลยเบิ่งอันนี้ยุบยิบยุบยิบหากลางเป็นแปลนหาสู้
ลองบ่
เออ ผู้
เฮ้ย
เป็นแปลนผู้นา
ตัวใด
ฮะ
อันหามันสิไปได้
เออยุบยิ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 บมันก็แล่นไปให้มันทันมันสิสูกความหมายให้แล่นให้มันทัน ไปไปแดนได้มันเข้าแจกว่า เออ <laughs> โอ้
กูว่ามีแต่ปลาซิวอีโด
มีสมบัติปลาซิว
โอ้ยปลาซิวเต็มอยู่
ย่างมันสายปาน เอามาสุกเอามาสิ
เบิ่งปกติมันอยู่บ่ โอ้ถืออยู่เด้อ
นี่ดิ อันเดถืออยู่เอ้ยมึงเสือกู
ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่
เสียจังไรสะ
เฮ็ดแนวนี้ปลามันสิบ่ตื่นบ่วะ
เลือกเอา สายปาน
วัดบ้านนี้พัดบ้านแตกเนาะ มาตอนน่ะพัดบ้านบ่แตกพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ซ้ำนี่ก็เอาโดดนะนี่
นี่ตัวน้อยร้ายนี่ เอาเลยเนาะ
เอาโดดตัวนี้ ทำเอ้วันปีกมือวาดนี่แซ่
อืม
เอาออก
ซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะ กินเพลกินก็ตำบักถั่วสองปี ไปเอาเข้าไป มา
ใจ
บาทแรกเฮาหว่านแหบ่แตกเนาะเฮาสิมาเอาแกะมือใหม่
ไป โอ้ยบ่สู้กันเนาะ
บาทนี้มันจะเหลือนี่ พอยังไม่รู้
อุ้ยกายป่า บักสุกก็ได้โอ้
ได้อยู่นะโล ก็กินอยู่ดอก โอ้ ไปเบิดล่ะ บาทนี้
ปลานิ่นปล่อยเนาะ
ฟ้าว ถืออยู่ว่าบาทนี่ บาท อื้อบาทตอนปลามันขึ้นคือว่าหว่านบ่แตกเนาะบ่บิเนาะ ตอนหว่านดินหว่านหัวคือถือครับ เด้
จุ่มแน่
มันอยู่ นี่
หนักตัวหน่อยเนาะ
อ่ะได้เท่านี้บ่บ่บิ
อืม
ไป เทื่อหน้าสิบ่ตึกเองเด้อ อีพ่อตึกให้ซะ หว่านแหบ่แตกพี่น้องเอ้ย มันบ่แตกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั่นนะ อยู่ไส
เนี่ยก็ขึ้นซา
พ่อบ่ว่า
ป้าไปหั่นแหละ
เอาอีกบ่
เอาอีกไปไปมาสิเอาหม้อไป
ใส่หม้องก็ใส่หม้องไป
น้องเอาหม้อไปไป ไปนี่แหละ ไปจากบ้านจังมันอันนี้
ไปพี่น้องใส่หม้องเอา จังได๋ตัวใหญ่ ว้ามองก็สิเป็นตาได้กินอยู่บ่ โอ้ยโดมันบ่ตายดอกว่าปานมึงเอาขึ้นแต่เฮิงน่ะ
เมื่อน้ำไปเลย
ตายบัดนั้นก็พุองลง
เตะปากโดดเพิ่นโดด
นอกน้ำตาย
กูบ่มักปานนี้บ่แซ่บ
มึงบ่มักกูมักอีอันนี้
เอ้อก็เรื่องของมึงติ กูปล่อยเด้
โอ้ยมองก็มัดจังได๋นี่
โอ้ยบักสุกไปเฮ็ดมัดทกมวยแล้วก็บ่จัก
เขาบ่ได้มัดทกมวยเขามัดเข้ากันเลย
หาเบิ่งพี่น้องจักหน่อยสิใส่หม้อ
ใส่หม้องก่อนเนาะพี่น้อง ตึกแหบ่ได้หว่านแหบ่เป็น
สิไปใส่เบิ่งบ่
แล้วนี่ละ ใส่ฟ้าไปนี่ละ นี่ คนมัดหม้องก็มัด คักมัดแน่
เฮ้ย
อารมณ์ถือสนมันเด้อ
เอามา มึงก็สิยามากบ่มัน
กูก็สิใส่ไป มึงก็ว่างสนไว้
ใจมันคือบ่ได้อีน่ะ
ใจเย็นๆที่อีโด
เออ <laughs> ดึงกว่ากูอ่ะเบ้ย
มันถือไว้นี่มันจะไปถือบ่
<laughs> ผูนใช่บ่มันเป็นแปลนผู้
ฮะ
ได้ที่สุกมึงได้เอาที่บัดนี่มึงได้แจนี่นี่
เออ
ไล่ข้างนั่นข้างนี้ก็ได้สุกถ้า Bao souk คือผักนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิได้บ๊อบบี้ข้าจับส่วนไว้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 
ไปไปหันเดโลเลยลงมานี่ถือเลยนี่เอาขู่ลงมาเลย
บักอันนี้กูกะเปียกแต่ว่า
เปียกก็เปียกนะเสียจะได้สักนี่
อู้
วันนี้ก็เอาเลยวันนี้
บ่นะสุก
ไอ้มันถือโอ้
โอ้
เดี๋ยวเราสิไล่เอาปลาพี่น้อง
โอ้ยเนาะอันนั้นไม่คือท่านถือท่านด่ากูครั้งเลย
อ้าวผมถือมันกับตีนเลยนี่โอ้
เว้ย
ก็ถือปลานิ่นอยู่แล้วนี่ปล่อยมันปลานิ่นแล้วจะบอกให้มันถูก
มึงมาปล่อยมันโดดมึง
ไล่มันก่อนไล่มันก่อน
ได้คือปลาอะไรปลาแน่นอนครับสุ
ถูกก็ได้ฮะแล้วไม่ใช่ได้ห้าห้า
อู้ถือกิ้วถือกิ้ว
ปลานิ่นมั้งฮะ
อู้ปลาอะไรเอ่ยอู้ปลาตัวใหญ่จัง
ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยตามได้ได้สุก
จับหลายเลยเนาะ
เออผู้
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ปลายังตัวนี้โอ้ปลานี่เฮ้ย
อู้ แสะได้ปลานี่
ปลากินหญ้า
สิปล่อยปะนี่
บ่เฮ้ยมันสิรุดเด้อนี่
สุกเลย
เอาไปกินหนูได้นี่
โอ้ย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 
ยังบ่ทันรู้ปลาผู้ทากนะถือเอาถือเอาพี่น้องเอ้ยไว้เนาะปลานี่เนาะไล่ปุ๊บมันก็ไปปั๊บ
โอ้ยเบื่อนะทั้งนั้นก็ถือกันใส่
เอาเรื่องเรื่องผีมันสิถือเรื่องอยู่โอ้โห
อู้
โอ้โห
ปลานิดนะฮะ
ปลานิ่นเฮ้ยยังไง
เออ
โอ้ปิ่งเลยปิ่งเลยตัวนี้
เออปีกเนื้อจ้ะที่ไหน
ตัวไหนมันก็ซ้ำหนีเลยโล
บอลมาโอ้
เอามาใกล้ๆกูมาใกล้ๆกู
โอ้ปูปลาอีกจัง
เออ เออยังปลานิ่นปักกู มันก็ถือแต่ปลานิ่นเด้อได้นี่ มันมีแต่ปลานิ่นตัวใหญ่เด้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมันหยงงะเข้ามากัน
มันปักกูนี่นะ อิโซโปร
โอ้ จิกเอาจิกเอาเนาะ
มองพ่อกูละ
ตัวถือซุก
เอาอีกวันนึงอีกวันนึง
กูคือมันถืออยู่
ไปมองห้องไปเนาะ
<laughs> สาด ใส่ อู้
อู้
ไป
อู้ ปลาอะไรนี่ตัวนี้ปลาพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้
โอ้
ปลาป่าเคย นี่ตัวน้อยตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ปีนท่าเกลือเนาะ
อืมตัวนี้นี่ชื่อสีแสบเนาะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยถือกับปะจ๊ะ
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวเนี้ย โอ้โหโลโล
อู้อู้ปลานิดมาเนี่ย
อู้ ปลานิดปลานิด
โอ้ยสมาตัวใหญ่แท้
ปลานิดปลานิดเขาใส่หม้อเลยมันก็ได้แบบถือจะไซส์ขนาดซ้ำหม้อ นี่
เอาอีกด้วย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้
โอ้
คือจะเอาได้แท้
เอามันหน่อยนะ
ปลานิด
พ่อว่าซ้ำนี่
อืม
พ่อเนาะ ปลูกหม้อเนาะ
โอ้ยสมามีแต่ปลานิดมาสุก
ปลา ยังว่ามีแต่ปลานิ้นขันใส่หม้อหามันถือ
เดี๋ยวกูมองเด้อขอเอาไปปิ้งขาเด้อ
อืม เอา กูมองจะได้มันก็ถือกน้ำแต่ว่า กูไปน้ำก่อน
กูไปเลยกูไปเลย
ถือกมันถือกกูจะเอาปลาไปไว้ใส่ฮัลโหล
มันก็แกล้งขึ้นโคก
เก่าแล้วอีโล
โอ้ยถือเลยทั้งนั้น
นี่สิได้ปลด มันเละเห็นติ แป๊บเดียวมันก็ถือเอาถือเอาเราได้นี่คันมอง ง่ายเนาะพี่น้องสบาย
กลางหม้อดีกว่านะ
อยากกระโลงเอา ไม่ต้องไปซื้อ สบายเฮ็ดหน้าอันให้ใหญ่ เลี้ยง ปูเลี้ยงปลาไหลเซ้ย คักขนาดนะอู้
ว่าปลานิด
ปลดมันไปดู
ปด
ปลดเป็นบ่
มากูซื้อให้
เอา
กูอยากมีแต่ปลานิดนะสิซื้อ เออ
โอ้ย
บ่
อย่าลิ้นสิน้อง อย่าลิ้นอย่าลิ้น
โอ้
อะไร
ใส่บักซูเข็ดเด่นอยู่
เอากูอยากมันตายเดี๋ยวสะคันมาสิปล่อยมัน ก็เลยแบบว่าจับให้เห็นปะ
ปลาปากก็เอามาเนาะ
อืม
เอานี่จับนี่
เอาลืมไป
โอ้กูว่าปลานิ่น
อู้ อุ้ย
เอากูมาถือแต่ปลานิ่นว่ะ
ปลานิลยังวะ ดึงหัวมันดู จับหมอกมันสิ
เอ้ย เอ้ยปีงซะตุน
เอา บ่ละ อู้ตัวไหนสัตว์ตัวใหญ่เฮ้ย
อู้ เอาเลยซะ หลายคน
อืม ปีกมันซะ
ดึงโดดขวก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 
เอากันก็ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปหลังจากเราเอาปลามาแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นบักถั่วจากสวนเราสดๆเลยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเราเก็บอยู่คะน้านั้นมาเนาะ คะน้าเรา เราก็สิปิ้งกินแซ่บๆเนาะ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวเลียว แล้วเราก็มาใส่ขี้บัดนี้โดยเชฟโล
ใส่ขี้มัน
ปกติอีพ่อละหว่านเทื่อเดียวก็พอกินนะพี่น้องเราเฮ็ดบ่เป็น ปกติอั่นอีพ่อเราอันนั้นหว่านแหบุบบาดเดียวเลือกเอาเลยสบาย
กินก็มันจนเมื่อยเนาะ
มันตื้นเด้คันเราเฮ็ดพลาดเทื่อเดียวก็คือพลาดเลยโลดนะ
เฮ้ยปลาได้น้อง
มันก็ตื้นไปเลย
ระยะอยู่เนาะ น้องมันสิใหญ่
เอาเรื่องเอาเอาได้อยู่แต่ว่ามันก็อันนี้เด้
หลายเถื่อเนาะ
อืม สุดท้ายได้กินปลานิลแต่ว่าปลาตะเพียนมันสิแซ่บกว่าปลานิลเนาะพี่น้อง
เขาเอิ่นปลาตะเพียน
อืม ทางไทยเขาเอิ้นปลาตะเพียน เห็น เอฟ ซี เม่นเพิ่นบอกว่า
ตัวนี้ใส่อยู่บ่
มันสิคาวแล้วอีโดมึงถิ่มใส่ ใส่เบิดซุโตโลด
กูใส่แต่ตัวใหญ่
ใส่โลด มันบ่คือปลาอยู่น้ำเซและสะโล
หนักกว่าเนาะ
อืม
เก็บเอาเดี๋ยวก็ไปเก็บ ตัวนี้เนี่ยมันบ่มีขี้แล้วปลา
นี่มีเบิด บ่
อืม
แล้วมึงปิ้งให้มันสิเปดออกมา
มันบ่แซ่บเนาะ
อืม ไปพี่น้อง คลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวสิให้สาวบ๊อบบี้ถ่ายคลิปต่อคลิปตอนกิน เฮ็ดกินข้าวเพิ่นหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bao souk ในเด้อมื้ออื่นก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ วันแห่งความรักของใครหลายๆคน ส่วนเราก็เป็นวันธรรมดา แต่ว่ามื้ออื่นเราสิไปซื้ออันนั้น ซื้อหมูกระทะมากินอยู่เรือนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย